สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับครูแนนอีกแล้วนะคะใน Aksorn Learn สำหรับคาบที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนเกี่ยวกับการเขียนแผนภูมิแท่งกันไปใช่ไหมคะ นักเรียนยังจำขั้นตอนได้อยู่ไหมเอ่ย ถ้าใครจำไม่ได้นะ รีบเปิดกลับไปอ่านในหนังสือเลยนะคะ ในหนังสือคณิตศาสตร์ป .4 เล่ม 2 ของอักษรนะคะ ถ้าใครลืมนะครูให้เวลา1 วินาทีในการเปิดกลับไปอ่านนะ เพราะว่าคาบนี้เราก็จะยังอยู่ในเรื่องของการเขียนแผนภูมิแท่งนะคะ แต่ว่าเป็นแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนทุกคนเปิดไปที่หน้า 110 นะคะ หน้า 110 จะเจอกับหัวข้อการเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบค่ะ สำหรับขั้นตอนในการเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะ จะมีขั้นตอนเหมือนกันเปียบเลยกับการเขียนแผนภูมิแท่งกับคาบที่แล้วนะคะ เรามาทวนกันสักนิดสักหน่อยนะว่าขั้นตอนในการเขียนแผนภูมิแท่งมีอะไรบ้าง ขั้นตอนที่ 1 นักเรียนต้องสร้างอะไรก่อนคะ ต้องสร้างแกนใช่ไหมก็คือแกนตั้งกับแกนนอนเนาะซึ่งทั้ง1ใน2แกนนี้เนี่ยแกนหนึ่งก็จะแทนเส้นแสดงจำนวนใช่ไหมคะ แล้วก็อีกแกนหนึ่งก็จะแทนข้อมูลของแต่ละรายการใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครอยากทำแผนภูมิแท่งแนวตั้งเนาะนักเรียนก็เอาเส้นแสดงจำนวนไว้แนวตั้งนะคะ ส่วนใครอยากทำแผนภูมิแท่งแบบแนวนอนนะคะ ก็เอาเส้นแสดงจำนวนไว้เป็นแนวนอนนั่นเอง จุดที่แกนทั้งสองพบกันเรียกว่าจุดอะไรนะคะ จุดศูนย์ใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นพอเราได้แกนตั้งกับแกนนอนแล้วทำยังไงต่อเอ่ยขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่2นะนักเรียนก็ต้องแบ่งเส้นแสดงจำนวนนะคะ ออกเป็นช่วงๆนะ โดยที่แต่ละช่วงเนี่ยจะมีขนาดเท่าๆกันนะคะ เมื่อเราได้ช่วงแล้วเราก็จะมาสร้างสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ที่แสดงจำนวนของข้อมูลแต่ละอันเนาะก็สี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูปต้องเป็นยังไงคะ ต้องมีความกว้างเท่าๆกันนะ แล้วก็จุดเริ่มต้นก็ต้องเริ่มที่เดียวกันนะคะ ถ้าเป็นแผนภูมิแท่งแนวตั้งก็ต้องเริ่มที่จุดต่ำสุดนะ ส่วนถ้าเป็นแผนภูมิแท่งแนวนอนนะคะ ก็ต้องเริ่มจากทางไหนเอ่ย ทางซ้ายมือนะคะ สำหรับแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบเนี่ยด้วยความที่เราวาดแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากแทนข้อมูลมากกว่า2ชุดขึ้นไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเพื่อความไม่สับสนนะนักเรียนควรจะใช้สีหรือว่าใช้สัญลักษณ์ที่แตกต่างกันนะคะเพื่อให้เห็นความแตกต่างของข้อมูลแต่ละชุดนั่นเอง โดยข้อมูลชุดเดียวกันนะคะเราอาจจะใช้เป็นสีหรือสัญลักษณ์แบบเดียวกันนะและนักเรียนก็ต้องเขียนกำกับหรือว่าเขียนอธิบายไว้ด้วยนะว่าสีนี้แทนข้อมูลชุดอะไรสัญลักษณ์แบบนี้แทนข้อมูลชุดอะไรนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยตัวอย่างนี้เนี่ยให้ตารางมานะคะเป็นจำนวนหนังสือประเภทต่างๆที่ร้านค้าขายได้ในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ โดยประเภทของหนังสือก็จะมีอยู่5ประเภทดังนี้นิทานการ์ตูนสารคดีหนังสือเรียนแล้วก็บันเทิงนะคะโดยจำนวนที่ขายได้ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ก็จะแสดงดังตารางนี้นะคะ ต่อมาเราจะนำข้อมูลในตารางนี้นะคะไปสร้างแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะคะ ก็จะเริ่มจากการสร้างแกนก่อนนะคะนักเรียน เราก็จะสร้างแกนตั้งและแกนนอนนะคะโดยในที่นี้เนี่ยครูแนนเอาแกนตั้งนะเป็นเส้นแสดงจำนวนหนังสือนะคะโดยมีหน่วยเป็นเล่มนะแล้วอย่าลืมนะเส้นแสดงจำนวนที่ปลายจะเป็นหัวลูกศรนะคะ แล้วแกนนอนเป็นข้อมูลนะคะก็คือประเภทหนังสือนั่นเองก็ประกอบไปด้วยนิทานการ์ตูนสารคดีหนังสือเรียนแล้วก็หนังสือบันเทิงนะคะ เมื่อเราได้แกนแล้ว ทำยังไงต่อนะเราก็ต้องแบ่งช่วงของเส้นแสดงจำนวนใช่ไหมคะซึ่งในตัวอย่างเนี้ยเราแบ่งเป็นช่วงทีละ10นะโดยเริ่มจาก0 10 20 30 40แล้วก็50แบบนี้นะ แล้วทีนี้เรามีข้อมูลของวันเสาร์และวันอาทิตย์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในข้อนี้ก็จะมี2สีนะเป็นสีส้มกับสีเขียวนะโดยสีส้มเนี่ยจะใช้แทนข้อมูลของวันเสาร์นะคะแล้วก็สีเขียวแทนข้อมูลของวันอาทิตย์นะ เมื่อเรานำข้อมูลในตารางมาเขียนนะคะเราเริ่มกันที่หนังสือนิทานที่ขายได้ในวันเสาร์นะคะซึ่งจากตารางขายได้40เล่มเราก็จะ สร้างสี่เหลี่ยมมุมฉากนะขึ้นมาจนถึง40นะคะแล้วก็ระบายสีส้มนะเพราะว่าเป็นข้อมูลของวันเสาร์นะจากนั้นก็เขียนตัวเลขกำกับไว้ด้วยก็ได้นะคะเพื่อความง่ายแล้วก็ความสะดวกในการอ่านเนาะ แล้วก็อีกแท่งหนึ่งเนี่ยเป็นข้อมูลของวันอาทิตย์นะคะก็คือสีเขียวตรงนี้จากตารางเนี่ยหนังสือนิทานขายได้35เล่มในวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมมุมฉากสีเขียวตรงนี้ก็จะมีความสูง35นะคะนักเรียน แล้วนักเรียนก็ทำแบบเดียวกันกับหนังสือการ์ตูนหนังสือสารคดีหนังสือเรียนแล้วก็หนังสือบันเทิงใช่ไหมคะนักเรียนก็จะได้แผนภูมิแท่งที่มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นั่นเอง จากแผนภูมิตรงนี้นะนักเรียนก็จะสามารถเปรียบเทียบได้ใช่ไหมคะว่าในแต่ละวันเนี่ยหนังสืออะไรขายได้มากกว่าน้อยกว่าเนาะอย่างเช่นในวันเสาร์นะคะหนังสือนิทานเนี่ย ขายได้ มากกว่าหรือว่าน้อยกว่าวันอาทิตย์เอ่ย วันเสาร์ก็ต้องดูสีส้มใช่ไหมคะสีส้มเนี่ยขายได้40เล่มแต่ว่าวันอาทิตย์เนี่ยขายนิทานได้แค่35เล่มเองแสดงว่าวันเสาร์เนี่ยขายนิทานได้มากกว่าวันอาทิตย์นั่นเอง เราไปดูตัวอย่างที่8กันเลยนะคะตัวอย่างที่8ก็เช่นเดิมค่ะให้ข้อมูลที่อยู่ในรูปของตารางมานะแล้วก็ให้นักเรียนเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบรายรับและรายจ่ายของร้านนพเก้าใน1สัปดาห์1สัปดาห์ก็ประกอบไปด้วย7วันใช่ไหมคะก็เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารไล่ไปเรื่อยๆจนถึงวันเสาร์นะ แล้วก็รายรับเนี่ยก็ในแต่ละวันก็จะแตกต่างกันไปนะคะรายจ่ายก็เช่นกันเนาะ ข้อมูลก็ให้มาดังตารางนี้แล้วเราจะนำข้อมูลในตารางนี้นะไปสร้างแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะคะ เริ่มจากเขียนชื่อแผนภูมิก่อนเลยนะชื่อแผนภูมิเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนอ่านนะคะเข้าใจเนาะว่าแผนภูมิที่เรากำลังจะโชว์เนี่ยมันสื่อถึงอะไรสื่อถึงจำนวนอะไรซึ่งแผนภูมิที่เรากำลังจะสร้างเนี่ยเป็นแผนภูมิที่แสดงรายรับรายจ่ายของร้านนพเก้าใน1สัปดาห์นั่นเอง อันดับที่1สร้างอะไรนะสร้างแกนใช่ไหมคะแกนตั้งและแกนนอนนะโดยในข้อนี้เนี่ยเรายังให้แกนตั้งนะคะเป็นเส้นแสดงจำนวนเหมือนเดิมในที่นี้ก็คือแสดงจำนวนเงินนะมีหน่วยเป็นบาทนะคะแล้วแกนนอนในที่นี้ก็คือวันนะให้แทนเป็นวันเราก็ไล่ตั้งแต่วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารไปจนถึงวันเสาร์นะคะ จุดที่แกนทั้งสองพบกันเรียกว่าจุดศูนย์นะคะนักเรียน จากตารางนะนักเรียนจะเห็นว่าข้อมูลของเราเนี่ยเป็นข้อมูลที่ตัวเลขค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเป็นหลักพันเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาเริ่มด้วย1 2 3เนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็แบ่งแกนนะคะทีละ250แบบนี้เลยก็จะเพิ่มขึ้นทีละ250นะเป็น250 500 750 1000 ไปเรื่อยๆนะคะ ในที่นี้ให้ค่ามากที่สุดคือ 2,500 นะนักเรียนจะเขียนไปถึงเท่าไหร่ก็ได้นะคะขอให้มันครอบคลุมข้อมูลของเราเนาะแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่กำลังพอดีไม่มากเกินไปนะ เมื่อเราได้แกนตั้งและแกนนอนเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาสร้างสี่เหลี่ยมมุมฉากของข้อมูลกันใช่ไหมคะ ซึ่งเมื่อเราสร้างสี่เหลี่ยมมุมฉากนะเราก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะโดยสีฟ้าเนี่ยแทนรายรับนะคะและสีชมพูแทนรายจ่ายนะ เรามาดูตัวอย่างกันเนาะอย่างเช่นวันอาทิตย์เนี่ยข้อมูลในตารางบอกว่ามีรายรับ 2,000 นักเรียนก็สร้างสี่เหลี่ยมมุมฉากสีฟ้าขึ้นมาให้ความสูงอยู่ที่ 2,000 ใช่ไหมคะ ด้วยความที่ เส้นจำนวนของเราเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ละเอียดมากเพราะฉะนั้นถ้าคนอ่านมาอ่านเขาอาจจะงงได้ว่าเอ๊ะตกลงส่วนสูงตรงนี้มันถึงเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเพื่อความง่ายหรือว่าความสะดวกนักเรียนสามารถเขียนตัวเลขกำกับไว้ก็ได้นะว่าสี่เหลี่ยมแท่งนี้เนี่ยมีความสูงเท่าไหร่นะคะ และถัดมารายจ่ายในวันอาทิตย์ก็คือสีชมพูจากตารางเนี่ยรายจ่ายคือ 1,500 บาทเพราะฉะนั้นเราก็สร้างสี่เหลี่ยมมุมฉากให้สูงถึง 1,500 นะคะแล้วก็เขียนตัวเลขกำกับไว้แบบนี้ก็ได้เนาะ แล้วต่อมาวันจันทร์ค่ะวันจันทร์นะจากตารางร้านนพเก้าเนี่ยมีรายรับ 2,500 บาทเพราะฉะนั้นเราก็สร้างแกนสีฟ้านะ ขึ้นไปจนถึง 2,500 เลยนะคะแล้วก็เขียนตัวเลขกำกับไว้ด้วยเพื่อความง่ายแล้วก็เข้าใจที่ตรงกันเนาะ แล้วก็วันจันทร์เนี่ยมีรายจ่าย 1,000 บาทนะคะเราก็จะสร้างสี่เหลี่ยมมุมฉากนะ สีชมพูตรงนี้นะคะถึง 1,000 เนาะให้มีความสูง 1,000 นะคะแล้วนักเรียนก็ทำ เหมือนกันนะคะกับวันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นะเราจะได้แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบที่มีความสมบูรณ์แบบนี้นะคะซึ่งจากแผนภาพเนี่ยเราก็จะสามารถเปรียบเทียบได้เนาะอย่างเช่นในวันอังคารเนี่ยรายรับกับรายจ่ายเนี่ยมีค่าเท่ากันเลยก็คือ 1,500 บาทหรือว่าจะเป็นในวันพฤหัสบดีเนี่ย รายรับเนี่ยมีแค่ 1,000 เอง 1,000 บาทส่วนรายจ่ายมีตั้ง 1,500 เนี่ยแสดงว่าในวันพฤหัสเนี่ยมีรายรับน้อยกว่ารายจ่ายใช่ไหมคะ อันนี้เป็นขั้นตอนการเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะคะนักเรียนซึ่งขั้นตอนเนี่ยเหมือนหรือว่าต่างกับการเขียนแผนภูมิแท่งปกติไหมคะ ไม่ต่างกันเลยเนาะคล้ายๆกันเลยก่อนจากกันคาบนี้เรามาทวนก่อนดีกว่าว่าวิธีการเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบเนี่ยมีวิธียังไงบ้างขั้นแรกต้องสร้างอะไรก่อนสร้างแกนนะคะคือแกนตั้งและแกนนอนโดยจุดที่แกนทั้งสองพบกันเราจะใช้ชื่อเป็นจุดศูนย์นะคะ แล้วก็แกนใดแกนหนึ่งเนี่ยก็คือเส้นแสดงจำนวนใช่ไหมคะ เส้นแสดงจำนวนเนี่ยที่ปลายของเส้นจะต้องเป็นรูปหัวลูกศรนะ ส่วนอีกแกนที่เหลือเนี่ยก็คือแกนที่แสดงข้อมูลของแต่ละรายการนั่นเอง พอเราได้แกนตั้งและแกนนอนแล้ว เราก็จะไปแบ่งเส้นแสดงจำนวนนะคะ ให้เป็นช่วงนะ โดยช่วงแต่ละช่วงก็ต้องมีความกว้างเท่าๆกันนะ พอเราได้ช่วงได้แกน เราก็จะสร้างสี่เหลี่ยมมุมฉากของข้อมูลแต่ละชุดได้นะคะ โดยสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยก็ต้องมีความกว้างเท่าๆกันเนาะ แล้วสำหรับข้อมูลที่เป็นคนละชุดกันนักเรียนก็ควรจะใช้สีหรือว่าใช้สัญลักษณ์นะคะ ที่มีความแตกต่างกันเนาะเพื่อให้คนอ่านเนี่ยอ่านแล้วเข้าใจได้ว่าอ๋อ ข้อมูล2อันเนี้ยมันคนละตัวนะมันมาจากคนละชุดกันใช้สีต่างกันไม่พอนักเรียนต้องเขียนกำกับด้วยนะ อย่างเช่นในตัวอย่างข้อนี้นะ เราก็จะเขียนกำกับว่าสีฟ้าเนี่ยแทนรายรับ แล้วก็สีชมพูแทนรายจ่ายตรงนี้ต้องเขียนบอกด้วยนะคะ ถ้าไม่เขียนเนี่ยคนมาอ่านเนี่ยเขาจะงงได้เลยว่าสีฟ้าคือจำนวนของอะไร สีชมพูคือจำนวนของอะไร เท่านี้เองค่ะสำหรับขั้นตอนการเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะ ไม่ยากเลยใช่ไหม อย่าลืมทบทวนนะคะ ใครอยู่บ้านมีเวลาว่างๆนะ ทบทวนเรื่องการเขียนแผนภูมิแท่ง การเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะคะสำหรับคาบนี้คุณแอนฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วเราพบกันใหม่คาบหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education